สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ มาพบกับช่อง tasoundrevo นะครับ เมื่อกี้เห็นในโพสต์ปั๊บๆนะครับ เรื่องของ การเช็คระยะ 1,000 จำเป็นจะต้องเข้าศูนย์ไหม เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ ผมให้คำจำกัดและคำนิยามคำนี้ว่า เอารถไปเช็ค แล้วกันนะครับ เช็คความ เรียบร้อยความพร้อมของรถนะ 1,000 กิโลมันไปสามารถไปเช็คได้เลย นะครับ ไม่จำเป็นจะต้อง ถ้า 1,000 โลใครอยากถ่ายน้ำมันเครื่องก็ถ่ายได้นะ ไม่มีปัญหา ถ่ายน้ำมันเครื่องก็มีค่าใช้จ่ายประมาณ 2,000 กว่า 2,000 ถ้าเป็นสังเคราะห์แท้ของศูนย์ โดยประมาณคือ 2,000 ครับ แต่อาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ อันนี้คือ พูดกันแบบตรงๆนะ ส่วน ถ้าเราไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องไปเช็คระยะเฉยๆได้ไหมได้ครับ ก็ไม่มีปัญหา เพราะว่า 1,000 กิโลน่ะมันเป็นช่วงเขาเรียกว่าช่วง run-in ของรถ ว่ารถคันนี้มันมีประสิทธิภาพประสิทธิผลยังไง มันมี feedback อะไรไหมมันมีปัญหาอะไรไหมในช่วง1,000 โลแรกพอช่วง1,000 โลแรกถ้ามันมีปัญหาปุ๊บ เขาก็ ต้องทำการแก้ไข นะครับ เราต้องแก้ไขเบื้องต้นก่อน ถ้าใครเจอในช่วง1,000 โลแรกนี่ถือว่า เจอปัญหาในช่วง1,000 โลแรกอย่างเช่นว่า รถมีอาการนู่นอาการนี่นะครับ ก็แก้ไขเลย หรือมันก็สามารถ หารถมาเปลี่ยนได้นะครับ แต่คันของผมเนี่ยตอน 1,000 โลแรกเนี่ยผมซัดไปเกือบ 2,000 <laughs> เกือบ 2,000 เพราะว่าใกล้กลับก็ไปกลับบ้านก็ 1,000 1,400 1,500 นะครับ โดยประมาณ เลยก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง1,000 โลเป๊ะนะเลยก็ได้นะเดินทางจากว่าต่างจังหวัดแล้วก็เราก็กลับมาเช็คที่ศูนย์ที่เราออกรถ ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็เลยได้นะครับ ส่วน รถผมเนี่ยไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ตอนช่วง1,000 โลแรกก็ใช้ไปจนถึงยันหมื่นโลเลย ใช้ยันหมื่นนะครับหมื่นโล แต่รถผมก็ใช้ไม่ถึงอยู่ดีก็ประมาณ 9,000 8,000 โลนิดๆนะครับ 9,000 8,000 โลนิดๆก็ถือว่า ถ่ายออกแล้วนะไม่ได้ใช้รถจนกระถึงกับขั้นว่าขนาดนั้นนะครับ อย่างที่ทราบกันนะครับว่า 1,000 โลเนี่ยทุกครั้งจะต้องเข้าไปเช็คที่ศูนย์ ถามว่าไม่เช็คได้ไหมก็แล้วแต่คุณนะครับ แต่ส่วนใหญ่ศูนย์มันจะบังคับให้เราเช็ค 1,000 โลแรก นะ แต่ส่วนเรื่องของการถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนนู่นนั่นนี่ถามว่าจำเป็นไหมก็แล้วแต่คุณนะครับ ถ้าคุณไม่อยากเปลี่ยนก็ไม่เป็นไรก็ไม่เสียหาย ไปเปลี่ยนตอน10,000 โลยังได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่ช่วงนี้เวลาถ่ายคลิปผมก็จะอยู่แค่โซนนี้แหละใกล้ๆไม่ได้ไปไกลมากนะครับ เดี๋ยวประมาณสักปลายปีเนี่ยผมจะไปดูรถ ไม่ใช่ปลายเดือนมีนานี่แหละ จะไปดูรถครับไปดูรถที่มอเตอร์โชว์ เป็นโตโยต้าตัวใหม่ ว่าจะไปดูอยู่นะครับ ไปดูรถว่ามัน เป็นยังไงมันดีแค่ไหนนะครับเราก็ อยากไปดูเพราะว่าอย่างน้อยก็เก็บมาเป็น Data ของรถนะครับเราก็ต้องมีข้อมูลก่อนที่เราจะไป รีวิวหรือ พูดนะครับ หรือบรรยายเป็นคลิปนะ ทีนี้ในเรื่องของ1,000 โลแรกสรุปเลยแล้วกันนะครับวันนี้เอาขอคลิปสั้นๆ คุณจะ เช็คระยะ หรือไม่ ควรครับ ยิ่ง1,000 โลแรกนะมันเช็คระยะฟรีก็ไปเถอะครับ1,000 โลแรก หลังจากนั้นก็จะเสียแต่ค่าน้ำมันเครื่อง นะครับ พอเสียแต่ค่าน้ำมันเครื่องเสร็จก็ เสียค่าน้ำมันเครื่องค่ากรองเครื่องนะส่วนกรองอากาศนั้นสามารถเบิก ใน part หลังได้แล้วแต่คนชอบนะครับบางคนเป่าใช้จนถึง 60,000 โลเหมือนผมก็ได้นะเป่ากรองอากาศใช้ นะ ส่วนเรื่องของ อื่นๆนะครับ อย่างเช่นว่าค่า A4 ค่าอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ทุกท่านลองไปศึกษากรองแต่ละตัวแล้วกันว่ายังไง นะอันนี้คือผมเคยรีวิวเคยอะไรแล้วนะครับก็ให้ทุกท่านไปดูเอาแล้วกัน ส่วน น้ำมันเครื่องก็แล้วแต่นะครับในช่วง1,000 โลแรกคุณจะถ่ายหรือไม่ถ่ายก็ สุดแล้วแต่เจ้าของรถนะครับ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องถ่ายเพราะว่าน้ำมันเครื่องที่ได้มาจากศูนย์เนี่ย มันก็ มาจากโรงงานเนี่ยมันก็คือเขาใส่มาสำเร็จแล้วแหละ นะ แต่ถ้าใครถ่ายก็ดีครับมันจะได้เอาสิ่ง ไม่ดีออกจากรถของเรานะครับถ่ายให้หมดเลยตั้งแต่น้ำมันเกียร์ เฟืองท้าย ครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องถ่ายไปได้เลยถ้าคนที่มีทุนทรัพย์พอแต่ถ้าคนไม่มีทุนทรัพย์ไม่จำเป็นไม่ต้องถ่ายนะครับในช่วงนั้น นะ ก็เช็คระยะแบบธรรมดาทั่วไปก็ได้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับจะมีสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรคอยติดตามชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง tasoundrevo เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ